สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มดดำอึ้งคำทำนาย มดดำ คชาภา อึ้ง หลังเปิดคำทำนายแม่หมอตาบอดในปี หกห้า มดดำ คชาภา อึ้ง หลังเปิดคำทำนาย แม่หมอตาบอด บาบาวันก้าในปี สองห้าหกห้า โลกจะพบไวรัสมรณะใหม่ ภัยพิบัติ และเอเลี่ยน กลายเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจอีกครั้ง เมื่อมดดำ คชาภา ได้พูดในรายการแฉ ถึงคำทำนายในปี สองห้าหกห้า ที่แม่หมอตาบอดบาบาวันก้า หมอดูชาวบัลแกเรีย ที่เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ปี สองห้าสามเก้า ได้เคยทำนายชะตาโลกไว้ ซึ่งมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามคำทำนาย ทำให้เป็นที่ตกตะลึงมาก ซึ่งในปี สองห้าหกห้า ที่กำลังจะมาถึงนี้ หลายคนก็ให้ความสนใจคำทำนายเป็นอย่างมาก ซึ่งคำทำนายในปี สองห้าหกห้า นั้นเผยว่าโลกจะประสบภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรง เราได้ยินสึนามิ ฟิลิปปินส์ก็มีพายุ ก็ไม่รู้ เขาบอกจะเกิดภัยพิบัติรุนแรง สึนามิ แผ่นดินไหว พายุเฮอริเคน ไฟป่า หลายประเทศในเอเชียต้องเผชิญอุทกภัยรุนแรง ทั้งนี้ยังได้ทำนายว่า ทีมนักวิจัยจะค้นพบไวรัสมรณะในไซบีเรีย ผลจากภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งหลอมละลาย หลายเมืองใหญ่ของโลกจะเผชิญวิกฤตน้ำดื่ม จากปัญหามลพิษในแม่น้ำ อินเดียจะเผชิญอากาศร้อนเกิน ห้าสิบ องศา จนนำไปสู่ตั๊กแตนระบาดทำลายพืชผลการเกษตร ก่อภาวะอดอยาก ความจริงเสมือนจะเข้ามาแทนที่โลกจริง มนุษย์จะใช้เวลาอยู่หน้าจอยังไม่เคยเป็นมาก่อน แต่มีคำทำนายที่ประหลาดสุดๆของเขาคือ เอเลี่ยนจะส่งดาวเคราะห์น้อย อูมัวมัวมายังโลก บางคนเชื่อว่าคือยานของเอเลี่ยนไม่ใช่ดาวเคราะห์ บางสื่อใช้คำว่าเอเลี่ยนจะโจมตีโลกเหมือนในหนังไซไฟ เขายังทำนายว่าก่อนเสียชีวิตปี สองห้าสามเก้า เขายังทำนายว่าปี สองพันสิบแปด จีนจะเป็นมหาอำนาจของโลก ขณะที่คำทำนายว่าปี สองพันยี่สิบห้า ไม่มีใครอยู่ในทวีปยุโรป จากคำทำนายต่างๆ ทำให้พิธีกรมดดำ คชาภาถึงกับอึ้ง เพราะคำทำนายถูกกล่าวไว้ตั้งแต่ปี สองห้าสามเก้า พร้อมกล่าวถึงคำทำนายว่าปี สองพันสี่สิบสาม เศรษฐกิจโลกจะกลับมาดีขึ้นมากๆ ชาวมุสลิมจะกลับมาปกครองโลก ปี สองพันสี่สิบหก มนุษย์จะปลูกถ่ายอวัยวะได้ทุกชนิด ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เราคงอยู่ไม่ถึงแล้ว มนุษย์จะกลายเป็นมนุษย์ครึ่งหุ่นยนต์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ